สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง TRgaming เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะครับ เราก็จะยังอยู่กับในเกมส์ร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง มันเป็นยังไงบ้างครับผม อ่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในแท็บเมนูต่างๆก่อนนะครับผม อ่า เริ่มแรกนะครับ ตรงแท็บเมนูด้านซ้ายมือนะครับ ที่เขียนว่าร้าน ตรงนี้เรากดเข้าไปดู มันจะบอก <coughs> มันจะให้เรา มันจะเป็นอุปกรณ์การตกแต่งร้านนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยมันจะมีแบบนอกร้าน ตรงแท็บ แท็บย่อยด้านบนเนี่ย มันจะมีนอกร้าน ในห้องโถง ห้องครัว ห้องส่วนตัว โถงการแสดง แล้วก็ห้องบุฟเฟ่ต์ <coughs> ส่วนห้องตรงเนี้ยผมยังไม่ได้เปิด ผมก็เลยไม่มีนะครับผม ส่วนห้องข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราอยากซื้อของอะไรเนี่ย เราสามารถเลื่อนลงไปได้นะครับ ของมันจะมีอยู่จำนวนเยอะมาก นี่ ให้เราซื้อตรงนี้เราซื้อได้ด้วยเงินนะครับผม อ่า เนี่ยเราจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็แท็บต่อมาก็จะเป็นแท็บคลังนะครับผม คลังก็คือ <coughs> ของที่เราแบบเก็บได้ทั้งหมด มันก็จะมาอยู่ในนี้ ใบ cover ของที่หล่นจากพนักงานอะไรส่วนผสมอะไรตรงนี้มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม นี่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นคลังของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเมนู ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่เรามีอยู่นะครับผม นี่ <coughs> ว่าเรามีเมนูอะไรอยู่บ้าง เราสามารถอัปเกรดเมนูจากหน้านี้ได้เลย นี่ เราสามารถอัปเกรดนี่ นี่นะครับผม อ่า อาหารเบสน้ำซุป เราก็สามารถเลือกตรงเมนูย่อยตรงนี้ได้ แล้วก็น้ำจิ้ม นี่ นะครับ ตรงนี้เมนูย่อยมันจะมีสามอย่าง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพนักงาน อ่า เรากดที่พนักงานตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถจ้างพนักงานได้ ก็คือเราอยากจ้างใครเนี่ย เราก็มาดูจากตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีบริการพนักงาน ผู้เตรียมอาหาร พ่อครัว รับแขก บริการเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า อ่า พนักงานเสิร์ฟทั่วไป พนักงานล้างจานก็จะอยู่ในหมวดนี้เหมือนกัน แล้วก็พนักงาน พนักงานตรงนี้ก็จะเป็นคุณเฉียนคิดเงิน แล้วก็คุณซูคิดเงินในห้องโถงใหญ่ แล้วก็ <coughs> ผู้เตรียมอาหาร ผู้เตรียมอาหารเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวกเสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟน้ำซุปนะครับ แล้วก็พ่อครัว พ่อครัวเนี่ยก็จะเป็นพนักงานทำอาหาร ไม่เกี่ยวกับน้ำซุปนะ น้ำซุปเนี่ยเราต้องอัพโต๊ะถึงจะเพิ่มความเร็วในการทำ แต่ว่าอาหารทั่วไปก็คืออัพจากพนักงานนี้ พนักงานพ่อครัวได้เลย แล้วก็รับแขก รับแขกเนี่ยก็เป็นอาหนิงคนเดียว ก็คือเขาจะอยู่นอกร้าน นี่อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคิดค้น ตรงนี้คิดค้นเนี่ยก็จะเป็นคิดค้นสูตรอาหาร เนี่ยหน้าเนี้ยที่ผม อ่า มันจะมีสองย่อยให้เลือกนะครับ ตัวข้างบนก็จะเป็นวัตถุดิบ ก็คืออาหารทั่วไป อาหารทั่วไป พอถ้าเรามี อ่า ส่วนผสมครบเราสามารถคิดค้นได้เลย แล้วก็ส่วนล่างก็จะเป็นเบสน้ำซุป น้ำซุปก็จะใช้ส่วนผสมห้าอย่างเนี้ยในการคิดค้นเบสน้ำซุป ซึ่งเดี๋ยว อ่า ไอการคิดค้นน้ำพวกเนี้ย มันจะมีอยู่ในคลิปที่ผมทำแยกไว้แล้ว ใครอยากรู้ก็ไปดูในนั้นได้เลยนะครับผม มันอยู่ใน quest เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็หน้านี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของใบ clover ด้วยนะเพื่อน มุมขวาบน ใบ clover ตรงนี้สามารถแลกได้นะ ถ้าเราเก็บได้เยอะนี่เราสามารถแลกเป็นหนังสือเป็นปลาเป็นอะไรได้ โอเค อ่า เมนูนี้ก็จบไปแล้วนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นร้านค้านะเพื่อนๆ นี่ร้านค้ามันก็จะมีหลายอย่างเลย มีถุงเงิน ถุงเงินตรงนี้เราสามารถซื้อนู่นซื้อนี่ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบบใช้เงินซื้อแล้วล่ะเงินจริง แล้วก็ item <coughs> item ใช้เงินในเกมซื้อได้มีอะไรบ้าง นี่มีก็อยู่มีในนี้ แล้วก็ trick ในการซื้อ item ตรงเนี้ย ผมมีบอกแยกไว้แล้วนะในอีกคลิปหนึ่งคลิปแยกอยู่ในช่องเหมือนกัน คือถ้าอยากรู้ว่าเราจะซื้อปลาให้ได้เยอะยังไงเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือของขวัญเปิดร้าน เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูหวยนะเพื่อนๆ หวยเนี่ยเราเล่นกับเพชรนะเพื่อนๆ เราสามารถกดเล่นได้เลยนี่ มันก็จะสุ่มว่าให้เราเราได้อะไร อ่า อันนี้ผมได้พลังสามสิบ นี่ถือว่าโอเคเลยนะ อ่ะ อยากเล่นอีกก็ได้ นี่ แต่ว่าเพชรเราต้องมีนะ <coughs> อ่า ได้แต้มนำโชคสิบ แล้วก็ถ้าเราได้แต้มนำโชคเยอะๆตรงเนี้ย เราจะไปแลกตรงไหน นี่เห็นกล่องของขวัญสีแดงนี่ไหมเพื่อน กล่องของขวัญสีแดง อ่ะ กดเข้าไปเลย นี่เราสามารถมาแลกตรงนี้ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพ่อครัวคนใหม่ นักเต้นลึกลับ พ่อครัวคนใหม่กับนักเต้นลึกลับเนี่ยเขาจะปลดล็อกในด่านหลังๆนะเพื่อนๆ บางทีเราอาจจะไม่ต้องแลกตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเค ส่วนเมนูข้างล่างนี้ก็จบไปแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ <coughs> ผมจะมาให้ดู อ่า จริงๆมันมีเมนูตรงนี้ด้วยนะ มันเป็น อ่า quest แต่ว่าผมทำจบไปแล้ว มันจะอยู่ มันจะอยู่ตรง อ่า ฟังก์ชันห้องโถงตรงเนี้ย มันจะขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็ฟังก์ชันห้องโถงเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเราจะไปห้องไหนเนี่ย เรากดตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องลากไปลากมา นี่ กดตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็ อ่า ตรงกลางจอเพื่อนๆเห็นแมวไหม แมวตัวเนี้ยเราอย่าลืมเด็ดขาดนะ ถ้าเราทำถึง อ่า <coughs> ที่มันกำหนดนะ เราสามารถกดมารับของตรงแมวตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ นี่ รับแนะนำให้รับสองเท่าไปเลยเพื่อนๆ เนี่ยกดตรงแมวตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเด็ดขาด ถ้าเกิดมีรูปปลาอยู่บนหัวพนักงาน นี่ ให้เรากดตรงที่พนักงานเลยนะ แล้วของเขาจะตกเพื่อนๆ ถ้าของเขาตก อ่า รวมกันได้สองชิ้น เราสามารถไปกด <coughs> เรามารวมกันแล้วกดเป็นอย่างอื่นได้นะเพื่อนๆ เป็นส่วนผสม เป็นหนังสือ เป็นอะไรพวกเนี้ย มัน มัน มันมีดรอปอยู่ อ่า แล้วก็มาในส่วนเมนูข้างบนนะเพื่อนๆนะ นี่ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ของเราที่เราสะสมรูปภาพอาหาร นี่มันอยู่ข้างบนขวานะ แล้วก็โทรโข่งตรงนี้ไม่เคยเล่น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแนะนำว่าทำยังไง <coughs> ในการผสมอาหาร อ่า อันนี้เราก็ถ้าเราออฟไลน์มันจะมีเงินขึ้นตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะเพื่อนๆ แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวเนี่ย ห้องครัวก็จะเป็นห้องนี้ นี่ นี่มีลูกปลาขึ้นเรากดเลย อ่า ถ้าเราโชคดีของเขาจะตก อันนี้คือห้องครัว ห้องครัวก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ห้องโถงสาม เอ้ย ห้องนอน เอ้ย ห้อง อ่า ห้องส่วนตัว นี่ นี่ห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัวเนี่ยเราสามารถแต่งได้นะเพื่อนๆ โดยการกดที่ร้านค้า กดที่ร้าน กดที่ร้านเหมือนเดิม แล้วก็เมนูชั้นสองตรงเนี้ยเห็นไหม ห้องส่วนตัวมี มีอยู่สาม <coughs> มีอยู่สามส่วน ก็คือห้องส่วนตัวหนึ่ง ส่วนตัวสอง ส่วนตัวสาม เราสามารถกดตกแต่งได้จากตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่สมมติว่าห้องเมนู อ่า ห้องส่วนตัวหนึ่ง ผมจะเปลี่ยนโต๊ะ อ่า ผมก็กดโต๊ะเลย นี่ นี่เดี๋ยวพอลูกค้าลุกเนี่ย โต๊ะผมจะเปลี่ยนไป บนห้องบนสุดเนี่ยก็ ก็คือห้องส่วนตัวหนึ่ง อ่า นี่ แล้วก็ สำคัญที่สุดนะเพื่อนคือการดูโฆษณา การดูโฆษณาเนี่ย เราต้อง <coughs> ระดับของเราเนี่ยต้องให้อยู่ใน ดี บวกหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่ ให้ให้ผ่านเหล็กมาก่อนแล้วนี่นี่คือเหล็กใช่ไหมชั้นเหล็ก ถ้าเรามาอยู่ใน ดี บวกหนึ่งเนี่ยเราสามารถดูโฆษณาได้เพื่อนๆ การดูโฆษณานะ ให้กดข้างบนบนสุดเลยเพื่อนเนี่ย ตรงที่เป็นรูปเพชรเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย ให้กดตรงบวก พอกดตรงบวกเราก็มากดรับทันทีตรงเนี้ย รับรับทันทีในในช่องสีเขียวเนี่ย ก็คือการดูโฆษณานะเพื่อนๆ เราสามารถดูโฆษณาได้ โดยอ่า เขาจะให้เป็นเพชรสิบเม็ดต่อครั้งนะเพื่อนๆ อันนี้สำคัญมากเลย อ่า ก็ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะมาสอนเบื้องต้น เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาสอนให้มันลึกเข้าไปกว่านี้นะเพื่อนๆ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ